วัสดีปีใหม่ครับทุกๆท่าน ผมอาจารย์เกียรติช่องคชโหรา และพอดแคสต์เมื่อฉันเป็นพระป่านะครับ วันนี้ก็จะมาชี้แจงเรื่องการเรียนการสอนโหราศาสตร์ไทยโดยผมอาจารย์เกียรติของปี 2568 นี้นะครับ ซึ่งผมก็ได้กำหนดการเรียนการสอนขึ้นใหม่เพื่อให้เหมาะ มากขึ้นกับทุกๆคนนะครับ เป็นดังนี้นะครับ ก็คือ เราจะเริ่มเรียนคลาสแรกของปี 2568 นี้ในวันอาทิตย์ ที่ 12 มกราคมนี้เริ่มคลาสแรกเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมจะเปลี่ยนเป็น 3 อย่างนะครับ อันที่ 1 ก็คือเรียนเฉพาะวันอาทิตย์ คือทุกคลาสเรียนเฉพาะวันอาทิตย์ เรียนวันอาทิตย์ตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกาโดยประมาณถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ คลาสนี้จะเป็นคลาสที่เหมาะกับคนที่ไม่รู้อะไรเลย ยังไม่รู้จักโหราศาสตร์ไทย ไม่รู้จัก จักรราศีดวงดาวอะไรทั้งสิ้น นะครับ หรือผู้ที่อ่านตำรามามาก แต่ไม่เคยเริ่ม มีใครชี้แนะนะครับ ก็ควรจะเริ่มต้นที่นี่ก่อน สิ่งที่ท่านรู้มาแล้วไม่ปะติดปะต่อ ข้ามไปข้ามมา บางท่านก็จะมีความสงสัยว่า ชั้นลำดับความสำคัญอะไรก่อนหลังนะครับ สมควรที่จะเข้าเรียนคลาสแรกนี้นะครับ ซึ่ง หัวข้อการเรียนการสอนนั้นก็จะมีตาม ตารางซึ่งเดี๋ยวจะชี้แจงข้างล่างนะครับ แต่คลาสนี้นะครับ ค่าเรียนก็คือท่านละ 3,000 บาท แต่ที่จะเปิดคลาสแรกนี้นะครับ ค่าเรียน 3,000 บาทต่อท่านนะครับ แต่ถ้าท่านมาหลายหลายคนนะครับ มาเป็นเพื่อนกันสมัครพร้อมๆกันหลายท่านนะครับ ก็จะมีส่วนลดให้นะครับ โดยคนที่2จะได้ลดลง 500 บาท คนที่3จะได้ลดลง 1,000 บาท และคนที่4ก็จะได้ลด 1,500 บาท ท่านก็ไปรวมกันได้4คน ก็หักส่วนลดไปเรื่อยๆ ก็จะถูกสตังค์ลงมาเยอะเลยนะครับ นี่คือคลาสวันอาทิตย์ตอนเช้านะครับ ชั้นที่2นะครับ ก็คือเปิดสอนทุกวันอาทิตย์เหมือนกันนะครับ ตั้งแต่ 10:30 น.ถึงเที่ยงครับ คลาสนี้จะเป็นเหมาะสำหรับผู้ที่ เป็นอาจารย์แล้วก็ได้นะครับ มาเรียนมาดูเทคนิควิธีการของอาจารย์เกียรติเป็นยังไงนำไปปรับปรุงใช้สอยกับของตนเองนะครับ แล้วก็ มารู้ เทคนิคพิสดาร มารู้ สิ่งที่ท่านไม่เคยรู้นะครับ สิ่งที่ในตำราไม่ได้สอน หรือสิ่งที่ตำราสอนแต่ เราอ่านกันแล้วไม่รู้เรื่องที่เขาเรียกว่าหมกเม็ดนะครับ สมควรที่จะมาเรียน คลาสนี้นะครับ ซึ่งผมก็เปิดสอนวันอาทิตย์ที่ 12 มกราคมนี้เป็นคลาสแรกของปี 2568 เหมือนกันนะครับ หัวข้อการเรียนการสอนนี้ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ใน1สัปดาห์นี้ก็จะสอนเรื่องนู้นเรื่องนี้ตามตารางนะครับ ก็คือ นักเรียนที่เข้าเรียนแล้วลูกศิษย์ทั้งหลายที่เข้าเรียนแล้วนะครับ สามารถเลือกได้ว่า อาจารย์ สัปดาห์หน้าเราจะเรียนเรื่องนี้ได้ไหมได้ไหมนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีหัวข้อให้นะครับ อยู่ถัดจาก การเรียนการสอนของชั้นต้นเขานะครับ แล้วก็ เรื่องที่3นะครับ ท่านที่อยากจะ อ่านดวงเป็นอยากจะอ่านดวงของตัวเองหรืออ่านดวงของใครนะครับ ผมใช้คำว่าอ่านดวงมีคนถามมานะครับ ที่คนทั่วไปเขาเรียกว่าพยากรณ์หรือดูดวงนะ ก็มาดูได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ ก็จะดูผลกรรมของท่านได้ด้วย ว่า ท่านมีผลกรรมอะไร แล้วท่านอยากจะยุติผลกรรมเหล่านั้นไว้ก่อน แล้วก็ขอให้กรรมดีส่งผลทำได้ไหม สิ่งเหล่านี้ทำได้นะครับ แต่ผมไม่ได้เปิดสอนโดยตรงนะครับ อันนี้นะครับติดต่อมาทาง LINE นะครับ นี่คือ LINE ID ของผมนะครับ ก็ สมัครเรียนก็ลงตรงนี้ จะดูดวงก็ลงตรงนี้นะครับ จะขอความช่วยเหลือพิเศษก็ลงตรงนี้นะครับ คือที่ LINE ID Horo Private เพราะว่าอาจารย์เกียรติไม่รับโทรศัพท์นะครับ ตอนนี้ก็มาดูหัวข้อเรียนนะครับว่าในปีนี้มีหัวข้อเรียนอะไรบ้าง อันนี้นะครับ หัวข้อเรียนของปี 2568 ก็คือชั้นต้นที่คลาสละ 3,000 นะครับ เราจะเรียนทุกวันอาทิตย์เนี่ยมันก็จะมีวันอาทิตย์ที่ 12 19 26 แล้วก็ ข้ามไปวันที่ 2 กุมภา 9 กุมภา 16 กุมภา 23 กุมภาตามลำดับนะครับ โดยชั้นต้นนี้นะครับ เรียนเบื้องต้นเนี่ยคุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับโหราศาสตร์ไทยจักรราศี ท้องฟ้าภาคกลางวันกลางคืน การ เคลื่อนตัวของดาวความหมายประเภทนะครับ แล้วก็สอนไปจนกระทั่งถึงว่าท่านสามารถอ่านดวงได้ อ่านดาวสองจังหวะได้ นะครับ แล้วก็ ผมก็จะสอนเรื่องของ ทักษะเข้าไปด้วย แล้วนอกจากนั้น บาง กรณีนะครับ ลูกศิษย์เรียนเร็ว ผมก็จะมีการสอนเรื่องของฮวงจุ้ยหรือโหงวเฮ้งเข้าไปด้วยนะครับ เพราะต้องประกอบการ นะครับ ส่วน ท่านที่เรียนมาแล้วลูกศิษย์ที่เรียนมาแล้วนะครับสำหรับสัปดาห์แรกของปี 2568 นี้ เราจะเรียนเรื่องการ set zero กันนะครับว่าการ set zero คืออะไรทำไมเป็นอย่างนั้น ผมอธิบายไปเยอะแล้วนะครับปีที่แล้วเนี่ย อธิบายไปมาก แต่ก็ยังอธิบายได้น้อยเมื่อเทียบกับพูดนะครับเพราะว่ามันเป็นการเขียน ก็พิมพ์ดีดไม่คล่องก็พิมพ์ได้สั้นๆนะครับแต่ถ้าเป็นการพูดก็จะอธิบายได้ลึกละเอียดกว่า ใน สัปดาห์แรกของปี 2568 คือวันที่ 12 มกราคมนะครับ เราจะเรียนเรื่อง set zero นะครับซึ่ง ลูกศิษย์สายมูเตลูทั้งหลายนะครับชาวมูเตลูทั้งหลายเนี่ยนะครับเรียกว่าการแก้กรรม นะครับ การแก้กรรมเนี่ยผมก็จะสอน ลูกศิษย์ของผมนะครับว่าเราแก้กรรมได้ยังไง ซึ่งการแก้กรรมนะครับมี2วิธีนี่นะครับอธิบายอยู่ตรงนี้ ส่วนรายละเอียดต้องเข้ามาเรียนนะครับ สัปดาห์ที่2ของการเรียนการสอนนะครับซึ่งก็คือสัปดาห์ที่3ของปีนะครับเราจะเรียนเรื่องนี้นะครับโควต้าการมีคู่ครอง ตำแหน่งดาวคู่ครองความหมาย คู่ครองสมพงษ์กันไหมการหาคู่ครองสมพงษ์ทำยังไง สัปดาห์ถัดไปเรียนเรื่องมุมเบียน มุมปลายหอกจุดวิบัติและพินทุบาทนะครับ และ สัปดาห์ถัดมาล่ะ สัปดาห์ถัดมาก็จะเรียนเรื่องจตุรพิธการอ่านคาดประจำปี เกณฑ์ คาดทักษานะครับ แล้วก็การจักลักจรสอนหมุนจาน ลัคนาสำเร็จ แบบที่1และแบบที่2นะครับ เพราะว่าการหมุนจานลัคนาสำเร็จเนี่ยยากซะหน่อยต้องเรียน2ครั้งนะครับ และ หัวข้อการเรียนการสอนจะมีอีกมากนะครับซึ่งก็ จะตั้งเอาไว้ดังนี้นะครับ นี่คือสำหรับชั้นต้นจะเรียนเรื่องเหล่านี้นะครับ เรื่องเหล่านี้ซึ่งก็เขียนบอกไปอยู่ในตารางสอนแล้วนะครับ ส่วนคนที่เรียนแล้วนะครับก็จะเรียนพวกนี้ครับ เรียนเรื่องพวกนี้นะครับ ก็จะมีอะไรบ้างล่ะตรีวัยควรจะรู้ตั้งแต่ต้นแล้วแต่ว่าหลักสูตรของผมเป็นหลักสูตรเร่งรัดและกระชับเพื่อให้อ่านดวงเป็นโดยเร็วก็จะลดตัดทอนเพื่อให้เร็วนะครับเมื่อเป็นแล้วจึงจะมาศึกษาเพิ่มกันนะครับว่าตรีวัยตรียาง หน้าวางมันคืออะไรทำไมอ่านยังไง แล้วก็ผมสอนเรื่องทักษะปกรณ์ ดาวทำงาน ดาวทำงานไหม ทำไมดาวไม่ทำงาน แล้วมันทำงานแล้วมันจะเป็นยังไง ดาวมีขี้เกียจไม่ทำงานด้วยหรือ ก็ต้องมาเรียนครับ มีจุดวิบัติ จตุรพิธจตุสได องค์เกณฑ์และเจ้าองค์เกณฑ์ ปินทุบาทการอ่านดวงสองเรือน หรือ มุมเบียนอสีติธาตุมุมปลายหอกดาวสองกา แล้วก็ผมจะสอนเลขศาสตร์ให้ด้วยนะครับใช้กับเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถทะเบียนบ้าน บัตรต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำคัญมากที่คุณคิดไม่ถึงเลยก็คือรหัส ATM รหัสบัญชีนี่นะครับถ้าคุณใช้เลขศาสตร์อย่างถูกต้องอย่างดีคุณจะทำอะไรได้บ้างต้องมาเรียนนะครับแล้วก็ตรงนี้อีกนะครับซึ่งพวกนี้เมื่อ ลูกศิษย์เข้ามาแล้วนั่งเรียนกันแล้วนะครับคุณสามารถเลือกว่าจะเรียนอะไรก่อนหลังได้ในสัปดาห์ถัดมานะครับ คือ ผม make to order นะครับ order มาก็ทำให้ถ้าคุณไม่ท้วงกันผมก็จะไล่ไปตามลำดับ แบบนี้นะครับนี่คือตารางสอนนะครับ ครับสำหรับชั้นเรียนพิเศษก็มีนะครับก็คือว่าชั้นเรียนพิเศษเนี่ย คือชั้นนี้นะครับ เราจะเรียนเรื่องการกำหนดวันตายเวลาตายนะครับว่าจะดูการหมดอายุขัยเนี่ยมันเป็นเมื่อไหร่อย่างไร ชั้นเรียนนี้มีกำหนดเรียนว่า เข้าเรียน4ครั้ง นะครับแต่ผมไม่ได้สอนวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับเราจะนัดเรียนกันตอนกลางคืนนะครับ ก็จะเรียนกันประมาณว่า3 ทุ่ม 3 ทุ่มจน ไม่อยากเรียนแล้วอาจจะ4 ทุ่มอาจจะเที่ยงคืนได้ทั้งนั้นนะครับก็ผมคาดว่าถ้าเรียน3 ทุ่มถึง4 ทุ่ม ครึ่งนะครับ3 ทุ่มถึง4 ทุ่มครึ่งเนี่ยเราจะเรียนประมาณ4ครั้งก็จะจบ วิชานี้นะครับซึ่ง คิดค่าเรียนท่านละ 4,000 บาทนะครับปกติมันก็ จะเป็นการเรียนตัวต่อตัวซะส่วนใหญ่นะครับ นอกจากนี้นะครับท่านที่ต้องการดูดวง ปีนี้เป็นยังไงจะเป็นยังไงนะครับท่านสามารถวางดวงฝากวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดไว้ในไลน์ได้นะครับผมก็จะเข้าคิวแล้วก็มา ดูให้นะครับเมื่อเสร็จแล้วก็ทำเป็นคลิปส่งคืนท่านเมื่อท่านได้รับคลิปแล้วก็โอนค่อยโอนสตังค์มา 1,000 บาทค่าอ่านดวงให้ฟังนะครับ ต่อมานะครับ ยังมีพิเศษสุดก็คือ ลูกศิษย์สายมูนะครับอยากได้ของวิเศษนะครับก็คือว่า ทำยังไง โชคลาภไม่มีเลย อาจารย์เกียรติมียันพิเศษนะครับเรียกว่ายันโชคดีมีมาไม่ขาดสายนะครับยันนี้พกติดตัวไว้ พกไว้เป็นกระเป๋าสตางค์ท่านจะมีโชคดีไหลเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับ คำว่าโชคดีนี้อย่าหมายใจว่าเป็นถูกหวยนะครับ แต่บังเอิญว่าในปีที่แล้วเนี่ย มีคนถูกหวยไปหลายคนเลยนะครับหลังจากได้รับยันไปนะครับแต่คำว่าโชคดีไม่ได้หมายถึงหวยนะครับหมายถึงทุกๆเรื่องเลย ผู้ใหญ่จะเอ็นดูท่าน ท่านจะดูหน้าตาน่ารักน่าชังขึ้นสำหรับสายตาผู้ใหญ่จะถูกเรียกหาให้มา พัฒนาตัวให้เติบโตได้ ท่านอาจจะถูกโยกย้ายกระทันหัน ไปในตำแหน่งงานที่ดีขึ้นลักษณะงานที่ดีขึ้น อยู่ดีๆท่านก็เดินไปเนี่ยเจอใบเอกสารตกหยิบขึ้นมาอ้าวเป็น แผนชี้ขุมทรัพย์ก็คือใบสมัครงานของบริษัทที่ท่านไม่รู้จักมาก่อนแต่พอท่านเห็นแล้วท่านก็จะพบว่าโอ้บริษัทนี้ น่าทำงานด้วย แล้วท่านก็มีช่องทางไปอย่างนี้เรียกว่าโชคดีนะครับซึ่ง มันยังมีพิเศษอีกนะครับก็คือว่ายันโชคดีมีมาไม่ขาดสายเนี่ย ของอาจารย์เกียรติเนี่ย จะเปิดเผยดวงดาวลับ2ดวงนะครับ ทุกๆคน จะมีดาวประจำวันเกิดท่านเกิดวันอาทิตย์พระอาทิตย์เป็นดาวประจำวันเกิดท่าน ท่านต้องบูชาพระอาทิตย์ เกิดวันจันทร์ท่านต้องบูชาพระจันทร์แต่ท่านไม่ทราบว่ายังมีดาวอีก2ดวง ซึ่ง เขาเป็นเงาซ่อนอยู่นะครับความเป็นจริงเขาไม่ได้ซ่อนอยู่หรอกแต่เขาอยู่ในวงโคจรที่อยู่ข้างหลัง ทำให้เราไม่สนใจเขา เมื่อเราไม่สนใจเขา เขาก็ไม่สนใจเรา โชคทั้งหลายจึงมาไม่ถึงเราถ้าเราเดินผ่านไปแล้วนี่นะครับไม่มีโอกาสเลยที่เราจะได้โชคดีนั้นได้ แต่ถ้าเราบูชาเขาด้วยนะครับ ถึงแม้เราจะเดินผ่านโชคไปแล้วเนี่ยเขาก็จะสะกิดมีเหตุให้ท่านต้องก้มลงหยุดสะดุดหรือหันกลับไปหรือเดินถอยหลังกลับไปดู อะไรนะแวบๆเมื่อกี้นี้นั่นแหละครับและโชคดีก็จะมา ดาวสองดวงนี้ ในตำรา โบราณมีบอกนะครับแต่ไม่มีใครมาสอน ถึงปัจจุบันนี้ก็ไม่มีใครมาสอนเช่นกันแต่อาจารย์เกียรติเปิดเผยไว้ในยันนะครับท่าน เพียงพกมันไว้ติดกระเป๋าตังค์เท่านั้นเองไม่ต้องทำอะไรมากมายเลยท่านก็จะมีโชคดีไหลมาไม่ขาดสายเพราะท่านจะได้บูชา ดาว พระเคราะห์ทั้งหลายที่ดูแลท่านได้อย่างถูกต้องนะครับ ก็ติดต่อมาได้ทางไลน์เช่นกันนะครับ สิ่งสุดท้ายนี้นะครับผมจะทำคลิปต่างหากเรื่องนี้นะครับแต่ก็พูดให้ฟังนะครับว่า ความเป็นจริงแล้วเนี่ย ผมไม่สนใจผมไม่ชอบไม่อยากไม่ทำ เรื่องของสายมูนี้นะครับค่อนข้างจะไม่ค่อยชอบหลังจากที่ผมไปบวชเรียนแล้วก็พบว่า สายมูเนี่ยมันขวางทางนิพพานนะครับท่านที่เล็งจะไปนิพพานไม่อยากเกิดอีกแล้ว อยากจะไปตามคำสอนของพระพุทธองค์ท่านนะครับ ก็จะต้องไม่ยุ่งกับสายมู แต่ว่า หลังจาก ผมสึกออกมาแล้วเนี่ยนะครับ มัน ขันธ์ห้าของผมนะครับก็คือร่างกายนี้มันยังต้องกินต้องใช้อยู่ ก็เลย มันยังไม่หมดอายุขัยยังอยู่ในโลกมนุษย์นี้อยู่ ก็เลย อยากจะช่วยคนอื่นเขาต่อนะครับสำหรับสายมูนะครับ ก็เอาทำก็ทำก็ต้องบอกให้ฟังว่า สำหรับสายมูนะ ท่านจะต้องทำเรื่องราวทั้งหลายเหล่านี้นะครับก็คือว่าถ้าท่านสงสัยว่าท่านถูกคุณไสย ถูกต้องมนต์ต่างๆครับอะไรอะไรไม่ดีไม่ถูกต้องเกิดขึ้นกับท่านนะครับ เขียนไลน์มาบอกเล่าเรื่องมาในไลน์นะครับ ซึ่งการพิมพ์ไลน์มาเนี่ยอาจจะ ได้ไม่ครบถ้วนไม่เป็นไรนะครับแต่ท่านบอกเรื่องราวมาให้ อาจารย์เกียรติ พิเคราะห์ก่อน หลังจากพิเคราะห์แล้วอาจารย์เกียรติจะส่ง เบอร์ให้นะครับว่า ท่านควรจะคุยกับอาจารย์เกียรติตัวต่อตัวหรือไม่ หรือท่านจะหามกันมาก็ได้นะครับ แต่อาจารย์เกียรติไม่รับแขกที่บ้านอีกต่อไปแล้วนะครับบ้าน ชาวบ้านเขาบอกว่าบ้านมีไว้อยู่นะครับ ไม่ใช่เอาไว้ทำพิธี อาจารย์เกียรติก็จะต้อง ไปพบแทนนะครับ ก็ ต้องบอกว่าสำหรับสายมูที่คิดว่าตนเองต้องคุณไสย ความเป็นจริงอยากจะเปิดคลาสสอนเรื่องพวกนี้นะครับ สอนแล้วให้ลูกศิษย์ไปแก้ไขให้ คนอื่นเขานะครับแต่เรื่องนี้มันมีความสำคัญตรงที่ว่า อย่างบางท่านเนี่ยถูกผีเข้าเนี่ยของขึ้นนี้นะครับ ไม่รู้จะจัดการอย่างไรสอนไปแล้วก็เถอะแต่พอไปเจอของจริงนะครับใจสั่นตัวสั่นทำไม่ได้เพราะว่า จิตท่านยังไม่เข้มแข็งพอ อันนี้ ถ้าท่านทำแล้วมันเกิดผลเสีย ผลเสียนั้นจะได้แก่คนที่ท่านทำให้ได้แก่ท่าน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งได้แก่ตัวอาจารย์เกียรติผู้สอนท่านไปทำนี่แหละ ในเมื่อมันจะถึงตัวอยู่แล้ว อาจารย์เกียรติก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้น ก็ทำซะเองจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนคนอื่นเป็นลักษณะนั้นนะครับ แต่ด้วยวัยวุฒิและ คุณสมบัติทางร่างกายปัจจุบันนะครับไม่สมประกอบแล้วแก่มากเกินไปแล้วยกเยกยกเยก ก็ ขอพิจารณาก่อน โดยการท่านส่งมาทาง ID Line นะครับ ท่านที่ต้องมนต์เสน่ห์ถูกเขาทำเสน่ห์ทำคุณไสย ต้องยาสั่งผีเข้าอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับปรึกษามาได้ หรือท่านจะทำให้คนเขารักเขาหลง ทำยังไงให้คนรักที่ไปแล้วกลับมา ปรึกษาได้เช่นกันนะครับทางไลน์เท่านั้นนะครับ ย้ำ อาจารย์เกียรติไม่รับโทรศัพท์ทุกกรณีนะครับ ครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอชี้แจงมาถึงตรงนี้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดี